สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง สวัสดี FC ครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้ขายมิมพี่น้อง กำลังจะทำธุรกิจใหม่
ได้ยินบ่พ่อใหญ่สด
ครับ
ไปบอกบอกเอถ้าสั่งตัวนี้บัดนี้
ครับผมครับอันนี้นะครับมื้อนี้นะครับ เริ่มแรกแหกหมันพี่น้อง จะตามออเดอร์นะครับ ทำข้าวหมากพี่น้องเฮ็ดข้าวหมาก นะครับผม ข้าวหมากข้าวหวานเพื่อสุขภาพ ข้าวหมากสมชายนะครับสมชายคนขายรองเท้าสมชายคนขายมิม สมชายคนขายข้าวหมากพี่น้อง ข้าวหมากเพื่อสุขภาพนะครับผม
แซ่บกว่านี้หวานกว่า
นี่ครับผม กระปุกนี้นะครับ
มันแข็ง
10 บาทพี่น้อง10 บาท ย้ำนะครับเป็นข้าวหมากเพื่อสุขภาพโดยตรงนะครับ พี่น้อง FC อยู่ในคลิปครับอยู่ในประเทศไทยพี่น้องทุกจังหวัดนะครับ77 จังหวัดส่งเบิดกูมองกูบอลนะครับแต่ว่านะครับ สมมติ FC อยู่ทั้งจังหวัด ภูเก็ตนะครับภูเก็ตนะครับถ้าสั่ง ก็จะ สมมติว่าสั่งวันนี้พี่น้องผมก็จะทำให้พี่น้องบอกว่าครับประมาณ3 วัน 4 วันพี่น้อง กินได้นะครับ เป็นข้าวหมากสูตร นะครับพิเศษ เพื่อสุขภาพพี่น้องข้าวนะครับข้าวเหนียวสะอาดนะครับ ขั้นตอนการทำสะอาดทุกขั้นตอนนะครับพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ครับ20 บาท ครับผม20 บาทพี่น้อง ชุดที่3พี่น้องนะครับ นี่ครับผม40 บาทนะครับนี่ครับ40 บาทนะครับพี่น้อง ย้ำนะครับอร่อยนะครับได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานนะครับ ไม่มีสิ่งเจือปนอื่นๆนะครับ รับประกัน ความอร่อยรับประกันความปลอดภัยพี่น้องนี่ครับ40 บาทครับผม FC อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยนะครับ ต่างประเทศผมไม่เคยส่งนะพี่น้องแต่ว่าผมส่งมิมนะครับ ไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับพี่น้อง นี่ครับผมอยู่ในหม้อนะครับผม นะครับนี่นะครับ นี่ครับผม สะอาดปลอดภัยพี่น้องนะครับ ก็มา เพื่อสุขภาพของนะครับ แม่บ้านผม นะครับร่วมครับนะครับคุณยายทองไพ พันสำโรงคุณยายเลียบยายเลี่ยมพี่น้องกำลังนะครับ จะเริ่มทำพี่น้องยุคนี้ต้องยุคค้าขายนะครับพี่น้องต้องค้าขายนะครับผมนี่ นะครับ
มานี่รถ
น้ำนี่ครับพี่น้อง ใส จะนะครับสะอาดข้าวนี่สะอาดนะครับ หลายขั้นตอนกว่าจะได้มาใส่กระปุกกว่าจะได้มาเป็นข้าวหมากเพื่อสุขภาพ ทุกอย่างขั้นตอนนะครับเริ่มสะอาดตั้งแต่ข้าวเหนียวที่สั่งมานะครับผม ตั้งกันเลย นะครับผม ตั้งแต่ข้าวเหนียวที่สั่งมานะครับขั้นตอนการล้างการต่างๆพี่น้องการหนึ่งต่างๆพี่น้อง ใช้วัสดุ ใช้อุปกรณ์การทำสะอาดทุกชิ้น นะครับย้ำนะครับสะอาดทุกขั้นตอนในการทำ นี่พี่น้อง ผมกินมึงกับผม พี่เอาไป แซ่บไหลดีครับผม แซ่บแห้งนะครับ ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube ทางเพจทางไลน์ทาง TikTok พี่น้องสามารถสั่งได้นะครับผมจะเอาเบอร์โทรนะครับ ตรงพี่น้อง เริ่มสั่งได้ตั้งแต่วันนี้นะครับพี่น้อง สั่งได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่น้อง พี่น้องอยากได้มิม ก็สั่งผม อยากได้รองเท้าหัวโตก็สั่งผมนะครับหรือนะครับมากกว่านั้นพี่น้องลูกสาวผมขายขึ้นกับพี่น้องนะมนตาขายรองเท้านะครับลูกสาวผมเด้อ นะครับผมสั่งได้พี่น้องอยากได้ รองเท้าอยากได้มิมอยากได้ ข้าวหมากเพื่อสุขภาพพี่น้อง นี่ครับผม น้ำใสครับพี่น้องนี่ครับผม ทำไมถึงใสนะครับเพราะว่าเราทำทุกขั้นตอนให้สะอาดมากที่สุด นะครับ มากที่สุด นี่ครับผม กินไหนมึง พี่น้องเลย เวลาเข้ามาพี่น้องเป็นยาหลายๆอย่างนะครับเป็นยาเพื่อสุขภาพพี่น้องผมจะไม่ขออธิบายเนาะครับเดี๋ยวจะผิดระเบียบทางนี่เพิ่นนะครับแต่ว่าข้าวหมากพี่น้องเป็นยา นะครับเป็นยาอีหลีครับผม เนี่ยแม่ตั้งแต่อยู่ใน นะครับส่วนต่างๆนะครับ เพิ่นก็บอกว่าข้าวหมากเป็นยานะครับพี่น้องเป็นยานะครับข้าวหมากเป็นยานะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้อง อยากได้นะครับย้ำนะครับอยากได้ครับเริ่มสั่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพี่น้อง คลิปนี้บันทึกเมื่อวันที่ 27นะครับกุมภา2566วันจันทร์นะครับพี่น้องวันจันทร์นะครับคลิปผม อัดแล้วลงเลยครับลงในช่องว่าที่เป็นทางช่อง YouTube สมชายคนร้อยเอ็ด ทาง นะครับช่อง TikTok สมชายคนร้อยเอ็ดทางครับเฟซพี่น้องเฟซนะครับเฟซนะครับ สมชายหลักสนามทางเพจข่าวสาระบันเทิงพี่น้อง ผมจะเอาเบอร์โทรนะครับ ผมจะเอาเบอร์โทร คุณจะเรียมครับหลานเจ้ามาเทน้ำใส่อะไร
เจ้ามาเทน้ำใส่ถังขยะ
ไปเปิดน้ำมันเที่ยวใจเอากลับไป
น้ำได้ถังเลย
พี่น้องเหรอจำนะครับ ชุดนี้พี่น้อง10 บาท ลังเทียมซื้อของเพื่อนพี่น้องเนาะขนมเนาะไม่ออกยี่ห้อนะ10 บาทนิดเดียวพี่น้องอันนี้ครับข้าวหมากเพื่อสุขภาพ โดยตรงนะครับผม10 บาท ต้องการชุด เล็กนะครับมีชุด10 บาทชุด20 บาทชุด40 บาทพี่น้อง
มึงจะไปหยังถังขยะเอ
ชอบชุดไหนนะครั้บสั่งได้เลยครับ
ยเนาะ
ส่งทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้อง
กูสมัยอีพ่อมึงหลายเนาะ อีนี่เนาะ
ส่งทั่วประเทศไทย นี่ครับผม
เนาะ เนาะ เอาอีมาพ่อมึงหลายแต่เนาะ
นี่ครับผม เสียบหลายนะครับ
อีมาพ่อหลายแต่เนาะเนาะ
พี่น้อง
เขาหันไปทางนี้มันก็หันไปเด้
เพิ่นว่าครับแจ้โรคนั่นแจ้โรคนี่พี่น้อง แม่นอีหลีนะครับแต่ว่าผมจะไม่บอกรายละเอียดนะเพราะว่าผมไม่ใช่หมอเดี๋ยวผิดระเบียบ นะครับ บ้านเฮาบอกได้พี่น้องว่านะครับเข้ามานี่แก้โรค ก็เลยอาจจะรู้ว่าเพื่อสุขภาพพี่น้องจะง่ายกว่านะครับ
เอาออกแล้วเป็นขนม
นี่ครับผม กินในพี่น้องเมือง คุณยาย เอามาเอาไปบ้านที่
หาเหรียญบาทใส่มีแม่เหรียญบาท
ไม่ไพ่ มาเอาถ้วยเอาไส้ไปกินเฮี้ยนไป นี่ครับผม นี่นะครับ ข้าวหมากเพื่อสุขภาพพี่น้อง พี่น้องครับ เริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้ครับวันที่27 กุมภาพันธ์ 2566เป็นต้นไปนะครับผม
มันยังเนาะบัดนี้เนาะ แตกขึ้นบ่ล่ะแตกขึ้นบ่มันบ่เห็นเลย แต่นี่มากองมึงได้เหรอ แค่นี้แต่ละมันบ่รู้ใส่หัวมันน่ะ
นะครับผมอ่ะ ขออนุญาตครับที่พี่น้องหลานกับพ่อหลาน
หลานดื้อ
นะครับผม อย่างนะครับอ่ะสรุป น้องครับนี่ครับ40 บาท นะครับน้ำหนักผมคิดว่าน่าจะเกือบครึ่งกิโลนะครับผมเกือบนะครับเกือบไม่แน่ใจนะพี่น้อง อันนี้ครับ20 บาท ชอบชุดไหนหรือว่าจะชอบรวมพี่น้องหรือว่าจะเอา10 บาท20 บาท10 บาทรวมกันพี่น้อง นะครับ สั่งได้นะครับนี่10 บาทนะครับผม
เกือบเป็นกอง
10 บาทนะครับหรือจะเป็นกล่องพี่น้อง
กองละ10 บาท
จะใส่เป็นกล่องนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องเดี๋ยวกันเด้อจะน้อยกันกำลังเสียบ พี่น้อง นี่ครับผม
ลูกอยู่ใส่หรือ
เสียบอีหลีนะครับผม
สวยตักของตัวเอง แซ่บอีหลีเด้
นี่นะครับผมอยู่ในหมอพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับนี่คือขั้นตอนนะครับขั้นตอนการ โปรโมทการโฆษณาพี่น้อง แล้วก็จะทำ จะเฮ็ด ต่อไป นะครับ ซึ่งขายรองเท้าซึ่งหามิมซึ่ง ขายข้าวหมากพี่น้องผมว่ารวยก็รวยไปเลยครับผม <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม อยู่ดีไม่แห้งครับเดี๋ยวจะค้ำกัน เดี๋ยวผม นี่นะครับ พี่น้องมึงกันจ้าๆนะครับชุด10 บาท20 บาท 40 บาทผมชอบชุดไหน นะครับสั่งมาเลยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ